ทีนี้ในส่วนคนนอกเนี่ยนะครับมีอีกหนึ่งรายชื่อ ก็คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะมีข่าวออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะเป็นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ นะพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเนี่ย เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่2นะฮะ แล้วก็เป็น เตรียมทหาร26อันนี้คือพูดเรื่องรุ่นนะครับ วันนี้ไปเจอ Facebook ของคุณกรกฎเกตแก้ว นายกรกฎเกตแก้วเนี่ยเป็นอดีตหน่วยกล้าตายนินจาร้อยจู่โจม911ชค513ค่ายปักธงชัยแล้วก็เป็นนักเขียนที่เล่าเรื่องราววีรกรรมของทหารพรานในอดีตนะหลายคนก็คงจะเคยผ่านตาในข้อเขียนของเขามาพอสมควรนะฮะผมก็เป็นติดตามคนหนึ่งที่ติดตามเพจเขาอยู่เขาก็จะเล่าเรื่องสมรภูมิเขาค้อเป็นอย่างงู้นสมรภูมิโออ่านสนุกนะเป็นเรื่องจริงนะ คุณกรกฎเนี่ย บอกว่าใช้คนถูกงานเดินภารกิจสำเร็จมีข่าวว่านายกอนุทินจะให้พลโทอดุลบุญธรรมเจริญมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมสำหรับผมแล้วถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะสถานการณ์ชายแดนเขมรแบบนี้พลโทอดุลเหมาะสมที่สุด เพราะในปี 54 ไทยรบกับเขมร พลโทอดุลขณะนั้นเป็นผู้การกรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัย เป็นคนตัดสินใจสั่งให้ทหารพรานกรมที่ 26 เข้าตียึดปราสาทตาควายยึดเนิน 350 คืนมาจากเขมร ท่านอยู่ในแนวรบกับลูกน้องทหารพรานสั่งให้เสยุทธพลคำมีนำลวดหนามหีบเพลงไปวางตามเส้นเขตแดนสันปันน้ำจากปราสาทตาควายขึ้นไปบนเนิน 350 ตามสันปันน้ำไปถึง 291 พลโทอดุลรู้พื้นที่เพราะอยู่ในแนวรบกับลูกน้องท่านตัดสินใจเองในการบุกยึดปราสาทตาควายและเนิน 350 คืนมา ซึ่งเขมรเล่นทีเผลอส่งกำลังเข้ามายึดเหมือนปี 68 นี่แหละ เมื่อเจรจาแล้วเขมรไม่ออกพลโทอดุลจึงวางแผนใช้กำลังเข้าผลักดัน นะฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าได้พลโทอดุลกลับมาเนี่ย มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยจะเหมาะสมกับสถานการณ์มากเขมรเห็นฝีมือของพลโทอดุลแล้วในปี 54 แม้ว่าการรบครั้งนั้นจะไม่มีเครื่องบินสนับสนุนแต่ก็สร้างความสูญเสียให้เขมรอย่างมาก ถ้าพลโทอดุลได้กลับมาดูแลพื้นที่อีสานใต้อีกผมว่าท่านเอาอยู่ครับนี่เขาก็ออกมาเชียร์นะ ออกมาเชียร์ว่านี่แหละเอาคนนี้มาถูกต้องเลยนะ รู้พื้นที่แล้วก็มีวีรกรรมในการปราบเขมรมาแล้ว นะ คุณซันฟลาเวอร์บอกคุณก้องยังจำได้ อาจารย์สุขุมสอนวิชา PS 110 ปี 1 คนเรียนกันเยอะใช่ใช่วิชา PS 110 เนี่ย ชื่อภาษาไทยมันการเมืองการปกครองไทยนะอาจารย์สุขุมสอนแล้วก็โอ้ย คนเรียนเยอะเพราะเป็นวิชาบังคับ นะเป็นวิชาบังคับคนเรียนเต็มตึกเลยดู ดูไอ้ทีวีน่ะทีวีเขาถ่ายทอดอาจจะผมนั่งอยู่ท้ายห้องอาจารย์สุขุมตัวนิดเดียวว่าเพราะมันไกลนะเด็กปีหนึ่งต้องเรียนนะใคร ไม่ผ่านวิชานี้ไม่จบนะนะผมบอกคุณกอกแก้วนี่ก็ ยกอะไรมานะ ไม่ได้นะฮะ เอามาดูหน่อยนะเรื่องเปิดด่านปิดด่านเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นอยู่บ้านเรานะครับซึ่งก็เอกฉันท์นะไม่ว่าจะทำโพลหรือจะไปคุยกับใครอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการเปิดด่านณเวลานี้ เพราะนี่คือ มาตรการในการกดดันกัมพูชาได้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุดโดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อของทหารหารหรือพี่น้องประชาชนในบริเวณชายแดนเลย นะ คือกดดันด้วยเศรษฐกิจอาวุธทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีนักวิชาการจากจุฬาก็บอกว่าได้เป็นคนไทยอันโน้นอย่างนี้นะประโยชน์แก่คนไทยเองนะ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ฟังหรอกนะเพราะว่าเราตอนนี้ปัญหาความมั่นคงของเราเนี่ยสำคัญที่สุด นะความมั่นคงมันจะนำมา ซึ่ง เศรษฐกิจนำมาซึ่งทุกอย่างเหมือนที่เซเบิร์ตบอกเลยล่ะครับว่าตราบใดที่กัมพูชายังไม่สิ้นสภาพในความเป็นภัยคุกคามต่อเราเนี่ย การเปิดด่านก็ยังไม่สมควร นะฮะ